One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องตุ๋งหนิง ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็มีเบื้องหลังนะคะ การทำโชว์ชุดใหม่ครูใหม่นะคะ วันนี้มีครูมาตั้งสามคนนะคะ เปลี่ยนโชว์ใหม่เด้อ ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีครับ บ่มี สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องตุ๋งหนิง ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็จะซ้อมใหญ่นะคะ รอบที่ สี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นโชว์อะไรรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องรอบที่ สี่สิบสี่ นะคะ วันนี้นะคะมีคุณครูใหม่นะคะ มาต่อโชว์พิเศษนะคะ วันนี้มีครูมาเสริมทัพอีกสองท่านนะคะ รวมกับครูหนึ่งเป็นสามคนนะคะ ในรอบนี้บอกเลยว่าจุกๆพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งโซ่แบบอลังการนะคะ เพราะว่าทีมแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ เราก็ต้องยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีครูขึ้นมาเสริมทัพนะคะ รอว่าจะเป็นเพลงอะไรว่าเป็นโชว์ของผู้ใดนะคะ ว่าจะเลิศแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มซ้อมวันแรกสำหรับโชว์จากคุณครูคอปเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของตุ๋งหนิงเองนะคะ แล้วก็อยากแบบว่าแนะนำให้เพื่อนแบบมาทำโชว์ในตรงนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยเด้อ ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ ในผลงานต่างๆนะคะ รอชมนะคะว่าสามครูร่วมมือกัน จะเป็นยังไงโชว์แสงทองฟินแลนด์รอบ สี่สิบสี่ ต้องปังปุริเย่แน่นอนค่ะ รอกดติดตามได้เลย อันนี้ก็จะเป็นน้องๆนะคะ ซ้อมก่อน ซ้อมท่าดิบไปก่อนนะคะ ก็จะมาทุกคนเลย แดนชายเรามีแปดคน แดนหญิงแล้วก็มีแปดคนนะคะ อู้มีการยกตัวด้วยค่ะ เป็นผู้ใดเนาะที่ถือยกแม่นแม่เมลี่บ่เนาะ <laughs> รอติดตามนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์เราด้วยนะคะ ก็คือเราทุ่มทุนสร้างแล้วก็ทุ่มเทนะคะ เพราะว่านัดกันมาทั้งวันนะคะ วันนี้ก็ซ้อมทั้งวันจนถึงดึกเลย เพิ่งจะได้มาอัดคลิปให้ทุกคนได้ชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ผ่านมาที่ติดตามทุกๆคลิปของนุงหนิงแล้วก็น้องเกดนะคะ ก็คือแบบยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปแบบที่ไปที่มาเลยว่าเป็นจังใดจังซี้นะคะ เพราะว่าคือทำหลายอย่างมากมื้อนี้ก็เฮ็ดทั้งคอตูมกับไปซักเสื้อผ้าแน่แล้วก็เก็บของแล้วก็หลายอย่างมากนะคะ แล้วก็ต้องเสียบขนอะไรแบบทำโชว์ เพราะว่าพ็อปอะไรเราต้องทำ เพราะว่าเวลาเฮาสั่น เพราะว่าเผื่อวันที่หนึ่งเราอาจจะมีงานมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ทำในส่วนนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็เหลือซักเสื้อผ้าอีกของแดนเซอร์ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ งานหน่อยงานหลายเฮาบ่เกี่ยงงานพี่น้อง มีอะไรทำเราก็ทำนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ รอติดตามชมว่าสิมีอิหยังแปลกใหม่ในแสงทองฟินแลนด์ให้พี่น้องได้รับชมนะคะ ว่าครูอีกหนึ่งท่านเป็นใคร และครูหนึ่งทำโชว์อะไรนะคะ หรือว่าเป็นเมดเล่หรือเพลงอะไรนะคะ รอติดตามชมถ้าไม่อยากพลาดรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจทีมงานหลายๆเด้อค่ะ เพราะว่าแดนเซอร์ก็คือซ้อมหนักมากหลายโชว์แฮง อันนี้การโนกำลัง นำเก็บขนนะคะ ก็คือสะบัดสะบัดแรงมากนะคะจนขนหล่นเอา นำเก็บแล้วเราก็จังจะมาซ่อมนะคะ เราจะจะซ่อมชุดไปนำมีชุดใดแบบว่าพังบ้างนิดหน่อยแล้วก็ซ่อมนะคะ เพราะว่าเพื่อการใช้งานที่ยาวนานนะคะ แล้วก็ประหยัด เพราะว่าอันนี้เป็นขนที่บอสลงใหม่เลยนะคะ เฉพาะโชว์นี้เลย หลายๆโชว์ที่แบบว่าซ่อมแล้วซ่อมอีกท่อนนี้บ่ทันได้เป๊ะกะซ่อมแล้วซ่อมอีกพลิกหน้าพลิกหลังเด้อพี่น้อง แต่ว่าทุกคนก็คือเต็มที่กับโชว์มากๆนะคะ อยากให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดนะคะ ยิ่งรอบนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษพี่น้อง เตรียมใส่แพมเพิร์สไว้โลดสิบ่แม่นให้หัวกระจายนะคะ กิ๊กเก่าผู้ใหญ่บ้านพี่น้องสิได้มาแบบร่วมเวทีนะคะ จะมันจะฮาจะมีน้ำตาหรือไม่รอติดตามชมนะคะ บอกเลยว่าสนุกเหมือนที่ผ่านมาไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์รับรองว่าจุใจแน่นอนนะคะและอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตุ๋งหนิงแล้วก็เพจตุ๋งหนิง ชาแนล ด้วยนะคะ มาเบิงซ้อมกันต่อพี่น้องคอนวอยใหม่คอนวอยแพรรี่
ที่แรกคอนวอยเคค่ะ
ตลกสาวกับเป็นคอนวอยกับเป็นโอ้ย <laughs> คอนวอยเมียคอนวอย <laughs> ล่าสุด <laughs> แม่จะขึ้นเลิศแท้
ซักอีกซักอีกเอานะ
มาแม่อีเคขึ้น
ไปแค่ที่
ฝากลงซักอีก โอแมน
<laughs> คอนวอยหญิง
เอาลงมาที่การนั่นน่ะโอ้ย
แค่ที่รอบหน้าว่าต้องเป็นแดนเซอร์นะลูก แค่นี้รอบหน้าเป็นคอนวอยนะลูก
ได้ดีป่ะ
แบบเลิศ
เอ
โอเค
อตัวนี้เดี๋ยวคืนอีกอยู่วะนี่
เอาขึ้นสิมันมีเหล็กอยู่ด้วยลูก
เออนั่นน่ะนั่งอ่านเล็กนั่งร้านอยู่หัน
เหล็กมันอยู่ใส
ฮะเอามายังไง
คอนวอยใหม่
อันเล็กนั่นมันน่ะอีเก้
<laughs>
เอาข้ามซะดีก็ได้นี่
เอาข้าวใส่หนู
นี่เด้นี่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 
เออ
เอาซ้ำสั้นนี่ก็ได้ซ้ำละอะไรอีเทศนี่ ไม่เกี่ยวขึ้นสุดเลยเหรอ
อันนั้นสุดแล้วเอาขึ้นเลยเพราะว่าฝั่งนั้นเขาทำแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เล็กตะเกียบรูด้วยนะน่ะ ตะเกียบตะเกียบ ทางเข้าไปทางไปอีกทางอีก
ข้างเข้าไป เออ
ซักอีกซักอีก
ซักซักซัก
ไม่ขึ้นนะซักกันนะจะคือ
ซักทั้งรุมซักทั้งรุม เอาลงมาบานเอาลงมา
เออ เอาลง
<laughs>
ลงอีกลงอีกมันยังเอียงอยู่นั่นน่ะ ซักอีก
เอาคืนเอาคืนตัวนั้นน้นน้นเอาตัวนั้นคืนก้อนนั่น
คอนวอยสาว
ไปหางหางเครื่องใหม่เด้อ
ที่ไปเต็มเวที
<laughs>
อะไร
เลยเอาคืน
ล่าออกเลยเด้อหาหางเครื่องใหม่
นั่นเอาตัวนั้นคืนน้ำลูกนั่นน้ำผีแพ้รีน่ะ
ตัวนี้มึงไปถูกตัวนี้เข้าไปดูมัน
คอนวอยใหม่ เนี่ยค่ะน้องๆก็รอซ้อมนะคะ บรรยากาศรอซ้อมวันนี้นะคะตาตาตาพี่แนงนะคะ <laughs> เกือบฉันหายฉันก็เลยจูบเกือบเอื่อยมา
มาโทรศัพท์
<laughs> สาวคอนวอย
พ่อละมั้ง มันจะล่ม
อันนี้คอนวอยการ <laughs> เมื่อคอนวอยไม่อยู่แดนเซอร์ต้องทำได้ อันนี้คือบรรยากาศรอซ้อมนะคะบล็อกเวทีนะคะ ไหนอย่างกินคือแหนดุบดับดุบดับ ได้บักม่วง เบิร์ด ได้บักม่วง <laughs> ผู้สาวมาจากไหนคะ อันนี้ก็คือเพื่อนหนูเองนะคะ หรือว่าจะเป็นสามีในในอดีตนะคะ แล้วก็ให้มาช่วยงานนะคะ ออกแบบโชว์รอติดตามชม เออ นี่นะคะ บรรยากาศรอซ้อมนะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ สี่สิบสี่ รอซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง เอาเอาเอา
มือจะไปคอนวอยสาวแล้ว
<laughs> เสือวันพีช อันนี้นะคะหลังจากที่เราซ้อมเสร็จนะคะก็ ดึก มากนะคะ ก็ไม่ได้เจอเพื่อนนานนะคะ จมว่าอยากกินหมูกระทะอยากกินทะเลเผานะคะ โอเค จัดให้นะคะ นานๆทีเจอกันในรอบแบบเกือบสองปี เกือบสามปีเลยแหละที่แบบไม่ได้เจอกันนะคะ ก็โคจรมาเจอกันนะคะ อันนี้คอปเตอร์นะคะ จบจาก วิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะ เอกศิลปะ นาฏศิลป์นะคะ นาฏยะ อันนี้ก็คือแบบโคจรมาเจอกันนางก็เป็นครูอยู่ที่อุบลนะคะ ก็เลยแบบเออว่างๆแบบว่าคิดฮอดอยากมาเล่นนำนะคะ ก็เลยแบบว่า ช่วงนี้นะคะแม่ยุ้ยก็อยากได้คนมาทำโชว์นะคะ แบบช่วยผู้ช่วยครูหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อความแปลกใหม่เนาะพี่น้องเพื่องาน เพื่อความแปลกใหม่เพื่อแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์นะคะ เราก็สรรหาแต่สิ่งดีๆมาสร้างโชว์ให้ทุกๆคนได้รับชมนะคะ เพราะว่าบอสเพิ่นก็ให้โอกาสทุกๆคนนะคะแบบว่าบ่อยากให้แบบ พี่ๆแม่ๆแบบเอ้ยดราม่าแบบว่าเออครูใหม่มาครูหนึ่งเราจะอยู่จั่งใด นะคะ มันก็มีมีคนคิดแบบนี้เนาะแต่สำหรับหนูคิดว่าทุกคนน่ะมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองทำหลายๆอย่างหลายๆด้าน คือแบบว่าเฮ็ดซอยกันให้องค์กรเฮาแบบว่าก้าวไกลนะคะ เพราะว่าทุกๆคนก็คือเป็นแรงผลักดันขององค์กรนะคะ อยากให้ทุกคนให้โอกาส แล้วก็รอติดตามชมผลงาน ถ้าบ่อยาก พลาดนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าโชว์อีหยังที่คอปเตอร์ได้เฮ็ดนะคะ รอชมที่รอบที่ สี่สิบสี่ นะคะ อย่าลืมเด้อซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเด้อพี่น้องเด้อณเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นการกินเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮากะมาพอกับเอ่อคอปเตอร์ผ้าสวมนะคะก็จะมากินนะคะอ๋อหมูกระทะควันแบบเห็นๆนะคะ ก็คือแบบกุ้งแบบตัวเน้นๆอ่ะสด อืมเสียงสด อาจจะพากเกินจริงนิดหน่อยนะคะจะบอกว่าคันผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้แบบรอบดึกๆหรือจังไหนนะคะ ก็มาติดตามชมพวกเราได้นะคะ ก็คือแบบมากินเนาะอืมกุ้งจ้ากุ้งจ้า ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะวันแรก
สนุกมากค่ะ
อันนี้คอปเตอร์นะคะเป็นเป็นสามีของหนุ่งหนิงเอง
เออ เออ จะ
เป็นแฟนเก่าที่แบบ
สามีในอนาคตบอกโอ้ในในอดีตบอก
เออ เออ ในอดีตที่กลับมาเจอกัน
อุ้ย
นะคะ
เพิ่งจังพอกันตั้งแต่
เออ
ตั้งแต
พอกันใน่ศาสตร์หิมพานต์
เออ
เอาแต่ก่อนแต่ก่อนมึงกับกูคือตัวติดกันเธอก็คือ
แมนไอก็อีนิงไปเนาะไปใส่ไปใส่น้ำกัน
ถ้าคิดบ้างว่า มันนอนผู้เดียวบ่ได้ฉันก็ต้องไปนอนบ้านมันฉันก็ไปนอนเฝ้ามันหูว่าว่าที่นี่กูนอนใส่นอนตารางเจ้าของนอนท้องห้อง
นอนตารางนอนหนึ่ง <laughs> นอนโซฟา
<laughs> งงมาก อันนี้เป็นเพื่อน
อ๋อบ้านเอื้อบ่
เออวันเอออันนี้เป็นเพื่อนสนิทเปรียบเสมือนสามีคนหนึ่ง
ทำนอนบ้านเอื้อ เรานอนบ้านเอื้อ
ที่แม่ฝากฟังว่าถ้าไปไหนต้องไปกับอีนี่เพราะอีนี่ไม่กิน
แมน
ไม่ดื่ม ไม่ดื่มเลย
แมนแมนอีนิงฝากฝาก
อันนี้นะคะหนูเนี่ยก็ให้เพื่อนมาทำโชว์พิเศษนะคะ ช่วยแสงทองฟินแลนด์นะคะ พอดีช่วงนี้มันว่างๆก็เลยแบบเออ ให้แบบมาทำโชว์นะคะ รอติดตามว่าโชว์จะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะคะ ฝากผลงานของครูคอปเตอร์ด้วยนะคะ
โชสัตว์บอก
<laughs> วันนี้ก็พามากินทะเลเผานะคะ เพิ่มพลัง วันนี้วันนี้วันนี้ต่อจบเลยใช่ไหม
อร่อยมากเลยครับ วันนี้ต่อจบเพลงนะครับวันนี้แดนเซอร์ทุกคนคือ เก่งมาก
ให้ความร่วมมือเนาะ
ใช่
เออ แบบอย่างดี ทุกคนรอติดตามนะคะ เร็วๆนี้ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบซื้อตั๋วรอบที่ สี่สิบสี่ นะคะ ไว้เจอกันกับโชว์ของครูคอปเตอร์นะคะ ว่าจะเป็นโชว์อะไรรอลุ้นกันเด้อ
โชสัตว์
<laughs> โอเคค่ะป้าดหมูกระทะ ดูสภาพหน้าหวานใจนะคะ ก็คือแบบว่าอืมโอ้ my god <laughs> เบิ่งก็คือเขาเอาคนต่างหน้าเก่าคนลงนะคะ อันนี้ก็คือ บรรยากาศในการซ้อมนะคะ ผู้ใดบ้านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วฟาวเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามหนูด้วยนะ กุ๊บกุ๊บ ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ